Bonjour bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะพามาเก็บลูก plum ป่ากันนะคะ
ตอนนี้เรามาเดินสำรวจป่าเพราะว่าลูก plum เริ่มสุกแล้วนะคะอันนี้เป็นลูก plum เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆให้นะคะ
ลูก plum ป่าก็จะมีทั้งที่เป็นสีเขียวแล้วก็พันธุ์ที่เป็นสีแดงเต็มป่าไปหมดเลยค่ะ
เห็นลูก plum ป่าไหมคะ มีแบบนี้นะทั่วป่าฝรั่งเศสเลยค่ะ ลูกสีแดง ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ แบบนี้ถือว่าไม่ค่อยดกนะคะ นี่อุ้ยผีเสื้อบินใส่หน้า อันนี้เดี๋ยวหนิงจะเก็บไปตำแบบตำมะยมนะคะ นี่ข้างๆนี่มีต้นสะเดา <laughs> ก็ว่าไปเรื่อยนะ เขาบอกว่าเป็นสะเดาฝรั่ง สะเดาป่าฝรั่งนะมันจะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้กินไม่ได้แล้วนะยอดเขาแก่หมดแล้วนะ คนไทยก็กินไปเรื่อยแล้ว <laughs> มีหมดทุกอย่างนะที่ฝรั่ง <laughs> มันเปรี้ยวมากเปรี้ยว อร่อยเลยค่ะ อยู่ใต้ใบเต็มเลย เห็นไหมคะ
ตอนนี้เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆ เพื่อไปหาลูก plum สีเขียวกันนะคะ ก็จะเปรี้ยวเหมือนเดิมค่ะ เพราะยังไม่สุกค่ะ
ป๊าป๊าจับกิ่งให้หน่อยค่ะ ดู ลูก plum ป่านี่ถ้าสุกนี่จะสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพวงเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยนี่ดกมากเลยค่ะ เหมือนพุทราเหมือนพุทราบ้านเรานะคะ เม็ดเล็กๆ เห็นไหมคะ นี่เป็นพวงแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม โอ้โห ดกมาก ดกมากนะคะ อันนี้จะเป็นลูก plum ที่เป็นพอสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ
วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินสำรวจป่าไปทั่วเลยนะคะ แล้วก็เจอลูก plum เยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งพันธุ์ที่เป็นสีแดงแล้วก็ที่เป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่สุกนะคะ น่าจะรออีกสักประมาณ 15 วันหรือ 2 สัปดาห์นะคะ เราก็จะมาดูเขาใหม่อีกทีก็น่าจะเริ่มสุกแล้วค่ะ ถ้าสุกนี่เขาจะสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นพวงสีเหลืองๆเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ วันนี้หนิงก็ได้เก็บแต่พันธุ์สีแดงนะ เพื่อไปตำแบบตำมะยมค่ะ ต้นไม้ในป่าเยอะมากอดใจไม่ไหวนะ เล่นเป็นแขกเลยบัตตะฮีบัตตะฮีบัตตะฮานะคะ <laughs> เดินมาเจอต้นไม้ล้มนะเขาบอกคนล้มอย่าข้ามอันนี้ต้นไม้ล้มกระโดดไปหนึ่งกลุ่มกลับบ้านสบายใจค่ะ